สวัสดีครับ flysheet thai วันนี้ก็จะมา สอนวิธีนะครับเคลือบซิลิโคนตรงตะเข็บนะครับสำหรับรุ่นตัว 15D นะครับ สิ่งที่ผมจะมีให้นะครับก็คือจะเป็นน้ำยานะครับเป็นซิลิโคนนะครับ แล้วก็สิ่งที่ท่านต้องเตรียมก็คือแปรงสีฟัน 1 อัน แล้วก็แก้ว 1 ใบเพื่อที่จะใส่ตัวน้ำยานะครับ แล้วก็มาดูวิธีการตรงตะเข็บนะครับ พยายามหาที่กลางนะครับที่มันทิ้งได้ 8 ชั่วโมง เพราะว่าทาเสร็จแล้วมันต้องทิ้งได้ 8 ชั่วโมงนะครับ เพื่อให้มันเซ็ตตัวนะครับ ก็ดูแนวตะเข็บนะครับ ตะเข็บก็คือจะมีด้านล่างนะครับ เห็นไหมฮะ จะมีด้านล่างก็พยายามทาให้มันสอดใต้หน่อย แล้วก็ทาด้านบน นะครับ ส่วนวิธีทานะฮะก็ พยายามทาด้านล่างก่อนรอบหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะ ให้มันเข้าไปแทรกด้านล่างนะครับ ตรงตะเข็บ แล้วก็ทาด้านบนทับต่อนะครับ ทาด้านล่างนะครับ สอดให้มันได้ด้านล่างก่อนนะครับ แล้วก็ทาด้านบนต่อครับ อย่าให้มันหนามากนะครับ ถ้าหนามากมันจะแห้งช้านะครับ ก็พยายาม ให้มันไม่ต้องหนามากนะครับ ส่วนน้ำยาเนี่ย พยายามเทมา ให้พอใช้ก่อนนะครับ เพราะว่ามันแห้งเร็ว ก็ถ้ามันไม่พอค่อยเติมใหม่แล้วกันนะครับ โอเค ก็ทำประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทิ้งไว้ 8 ชั่วโมงนะครับ อย่าเพิ่งพับนะครับ ถ้าพับแล้วมันจะติดกันนะครับ ก็อย่าเพิ่งพับ ก็คือทิ้งไว้ให้มันแห้งสนิทนะครับ แล้วก็ก่อนแห้งก็ลองดูครับว่ามัน ยังเหนียวอยู่ไหมนะครับ ถ้าเหนียวอยู่ก็อย่าเพิ่งเก็บนะครับ ก็ตนให้มันแห้งสนิท แล้วก็นำไปใช้งานครับ ทีนี้น้ำยาเนี่ยอย่างที่บอกนะครับ ก็คือพยายามอย่า เทมามากนะครับ เพราะว่าถ้ามันมาเทมามากมันก็จะแห้งนะครับ แล้วก็ สามารถเก็บได้ใช้ในครั้งหน้านะครับ ถ้าเกิดว่ามันมีการหลุดร่อนก็ทาเพิ่มเอานะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็นรุ่น 15D เป็นการเคลือบแบบซิลิโคนนะครับ ซึ่งมันไม่สามารถที่จะเคลือบตรงตะเข็บกันน้ำได้ ก็ต้องมาทาซิลิโคนเอา นะครับ เป็นการกันน้ำอีกทีหนึ่งซึ่งได้เราเย็บได้ของการกันน้ำอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเมื่อมีการกางแล้วมันรูมันขยายออกก็ใช้ตัวซิลิโคนนี่ครับในการ ทานะครับ ก็ ฝากวิธีการทำ ตามขั้นตอนนี้นะครับ ขอบคุณมากครับ